สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน พบกับพี่ภาอีกแล้วนะคะ ก็มานั่งคุยกับเพื่อนๆนะคะ ก็จะเล่า มาเล่าพูดถึงว่า ความเป็นเป็นมาของพี่ภานะคะว่า เป็นยังไงบ้างมาพบมาเจออะไรบ้างนะคะ ก็เล่าให้เพื่อนๆฟังทุกครั้งแล้วนะ หลายๆ ตอนแล้วนะคะ ก็มีถึงตอนที่พี่ภาเปิดร้านอาหารนะคะ เมื่อตอนที่แล้วเปิด เปิดร้านอาหารแล้วก็มี พี่ภาก็มีเพื่อนเอาเพื่อนที่เป็นชาวต่างชาติเป็นคนอังกฤษนี่แหละค่ะมาทำ มาทำงาน <coughs> กับพี่ภานะคะ ด้วยความที่ อีโก้สูงนะคะ คือเขาไม่ยอม ในจิตใต้สำนึกเขาคือเขาไม่อยากจะให้เราน่ะ เป็นคนไทยแล้วมาเป็นเจ้านายของเขานะคะ เเขาก็ ไปบอกกับเพื่อนฝรั่งเพื่อนหนุ่มเขานะคะ ว่าเขาเป็นเจ้าของร้านแล้วพี่ภาน่ะเป็นลูกน้องของเขานะคะ อ่าแล้วแล้วมีวันหนึ่งเขาโทรมาที่ร้านนะคะ แล้วเพื่อนพี่ภาน่ะเขาไม่ได้มาทำงานวัน อ่า คือมาช้านะคะพี่ภาก็เลยเป็นคนรับจริง ๆ แล้วก็จะเป็นคนรับโทรศัพท์นะคะ เขาก็เลย ถามหาเจ้าของร้านนะคะพี่ภาก็เลยบอกว่าพี่ภาเป็นเจ้าของร้าน ผลสรุปก็คือเพื่อนพี่ภาไปบอกเขาว่าตัวเองเป็นเจ้าของร้านนะคะ ตลอดมานางก็ คือพี่ภาก็ไม่ได้โกรธไม่ได้เคืองอะไรนะคะเพื่อนๆแต่ คือจะให้เขามายอมรับเราเนี่ย มายอมรับในตัวเราว่าเรา ว่าเราเหนือกว่าเขาเนี่ยมันยากมากเลยนะคะ เขาก็เลยอ พอเขารู้ว่าพี่ภารู้ความจริงเขาก็มาขอโทษนะคะ มาขอโทษกับพี่ภามาขอโทษกับสามีพี่ภานะคะ ที่เขาทำอย่างนั้นไปน่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่อยากให้ คนดูถูกเขาว่าเขามาเป็นลูกน้องคนเอเชียนะคะ เขาก็ขอโทษนะคะ คือมันเป็นอะไรที่มันแก้ตัวไม่ทันเขาก็เลย พูดออกมาตาม ตามที่เขารู้สึกณตอนนั้นพี่ภาก็เลยเออเข้าใจเขานะคะ แล้วก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะ แต่ก็มา ถามว่าพี่ภามีความรู้สึกอะไรบ้างไหมมีความรู้สึกอะไร มันจะมันจะแปลกอะไรเป็นเป็นลูกน้องเรา นะคะ เราก็จ่ายเงินเดือนเขาเขาก็ได้เงินจากเรานะคะ เออหลังจากนั้น พี่ภาก็ พอดีแล้วเขาก็จะมาใช้วิธีที่ว่า <coughs> จะมากดดันให้พี่ภาน่ะ รับเขาให้เป็นพนักงานประจำ พนักงานประจำเนี่ยต้องมี holiday หกอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆเวลาที่เขา holiday อะไรเนี่ยทางหลวงเขาจะเป็นคนจ่ายอยู่แล้วล่ะค่ะ แต่พี่ภาก็ ก็เลยคิดว่า รู้สึกว่าขนาดในตัวตนของเราเน่ะเขายังยอมรับไม่ได้ว่าเราจะต้อง เอ่อมาเป็นเจ้านายเขาเนี่ยเขายังรับเราไม่ได้พี่ภาก็เลยปรึกษากับแฟนแล้วก็บอกว่า พี่ภาก็เลยคุยกับเขาว่าฉันเขามาขู่กับพี่ภานะคะว่าถ้าพี่ภาไม่รับเขานะเขาก็จะไปสมัครงานที่อื่น นะคะเพราะที่อื่นก็รอฟังคำตอบเขาอยู่พี่ภาก็เลยให้เขาไปฟังคำตอบที่โน่นนะคะจริงๆแล้วเขาก็สรุปเขาก็ไม่ได้งานใหม่นะคะเขาก็ยังมาของานพี่ทาพี่ภาทำแต่พี่ภาก็แสดงจุดยืนให้เขาฟัง ให้เขาเห็นว่าพี่ภาก็ ไม่ใช่บางครั้งนะคะจริงๆแล้วบางครั้งแกล้งโง่บ้างก็ดีนะคะ แต่บางครั้ง ที่เราไม่เถียงที่เราไม่พูด คนบางคนเขาคิดว่าเราโง่นะคะพี่ภาเคยนะคะพี่ภาจะเล่าให้ฟังพี่ภาเคยให้คน ยืมเงิน ให้คนยืมเงิน นะคะ ให้ยืมเยอะๆเลยนะคะ แต่ไม่ใช่ด้วยความที่พี่ภาโง่ มันเป็นญาติพี่น้องกัน มันเป็นเครือญาติกันพี่ภาก็ให้ยืน ยืมไปนะคะ เป็นหลักล้าน นะคะ อ่า แต่ไม่ใช่เพราะพี่ภาโง่นะคะ หลายๆคนนะคะพากันพูดพากันคิดว่าพี่ภาโง่ ที่เอาเงินไปให้เขายืม เป็นเงินขนาดนั้น ขอโทษนะคะพี่ภาจะปรับลงนิดนึงนะคะ เอ่อ ทีนี้ คือในความรู้สึกของเรานะคะคือตัวเอง พอจะมีโอกาสพี่ภาก็อยากจะช่วยให้ญาติพี่น้องตัวเองนะคะ ได้เอาเงินไปทำทุนไปลืนตาอ้าปากได้นะคะ แล้วก็ ด้วยความจะตั้งใจไม่ตั้งใจอีกก็ช่างพี่ภาก็ให้อีกคนหนึ่งไป อันนี้พี่ภาเอาบ้านให้เลยนะคะเอาบ้านให้เอาไปจำนำ นะคะ แล้วมีมีมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เราคุยกันนะคะ มีครั้งหนึ่งที่พี่ภาคุยกับเขาเขาจะตั้งใจ ในความหมายคำพูด ในคำพูดของเขาจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ช่างแต่น้ำเสียงที่มันออกมานะคะ มีเราคุยกันเขาก็บอกเออ มันจะมีจะพี่ภาจะไม่เอ่ยถึงให้หมดแต่พี่ภาจะพูดถึงว่ามันเจ็บเข้าไปในหัวใจคือในคำพูดของเขาบอกว่านี่ขนาดไม่โง่นะยังเจอไปสองล้านแล้วใช่ไหมคะ มันหมายความว่ายังไง พี่ภาน่ะเจ็บหัวใจมากเลยนะคะ เจ็บหัวใจมากเลยนะคะเพื่อนๆในคำพูดคำนี้แล้วพี่ภาก็รู้ ถึงพี่ภาจะไม่พูดมาเยอะ นะคะพี่ภาไม่พูดมาเยอะพี่ภาเลยบอกว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นฉันให้เธอ ยืมฉันก็โง่ด้วยสิ พี่ภาก็เลยพูดอย่างนี้นะคะ พี่ภาอยากจะบอกให้ทุกคนให้ให้คนบางคนรู้นะคะ ว่าคำพูดของตัวเองอ่ะบางครั้งพูดออกไปอ่ะ มันง่ายนะคะออกจากปากน่ะมันง่าย แต่คนฟังอ่ะมันเจ็บเยอะ นะคะ ไม่ว่า พี่ภาน่ะจะให้คนไหนยืม พี่ภามีหัวสมองคิดเองนะคะพี่ภาคิดว่า สมควรจะให้และพี่ภาถึงให้ อยากกลับไปเมื่อพี่ภาให้ไปแล้ว อย่าไปนั่งคิดหรือว่านั่งยิ้มในใจว่าพี่ภาให้ด้วยความโง่ นะคะ ถ้า พูดก่อนที่คิด นะคะ ผลตามมามันจะเป็นอย่างนี้ มันจะทำให้พี่ภาเจ็บ แต่ถ้าคิด แล้วพูด เขาจะไม่พูดคำนี้ออกมานะคะ น้ำเสียง ที่พูดออกมา แม้แต่คำว่า <laughs> นี่เราก็หนักแล้วนะคะ พี่ภาบอกตรงๆว่าพี่ภาเน่ะเสียความรู้สึกมากเลยค่ะแล้วก็เสียใจด้วย เสียใจ เอาอีกแล้วกู มันไม่ใช่ไม่น่าเลยในเงินสองล้านนั้น ไม่น่าเลยกับ บ้านหลังนี้ นะคะที่พี่ภาให้ใจ แล้วคนที่พี่ภาให้ใจมาพูดกับพี่อย่างนี้ พี่ภาเสียใจค่ะ นะคะพี่ภาก็ ทำไมพี่ภาถึง ถึงพูดอย่างนี้เพราะ มันเพิ่งจะร้อนๆมาเมื่อเมื่อเร็วๆนี้เองนะคะ เพื่อนๆอันนี้มันก็ต่างจิตต่างใจนะคะแต่พี่ภารู้ว่าพี่ภาทำอะไรนะคะพี่ภาช่วยคนเพราะพี่ภาอยากจะเห็นเขาอยู่ดีมีสุขนะคะ อยากจะเห็น เอ่อ เห็นว่ามีความสามารถนะคะพี่ภาถึงช่วยนะคะ อยากเห็น สมมุติว่าเราจะรอทำงานเองเก็บเงินเองน่ะมันนานนึกถึงตอนพี่ภาที่เอากำปั้นทุบดินนะคะ <coughs> กว่าจะได้เงินสักก้อนหนึ่งมาทำนู่นทำนี่มันมันมันช้า พี่ภาเห็นนะเออ คนคนนี้นะมีความสามารถมีความขยันพี่ภาถึงให้ นะคะไม่ใช่ให้เพราะความโง่ กลับไปคิดสมัยนะคะ พี่ภาน่ะเสร็จแล้วพี่ภามานั่งคิดนะโอ้โห เราคงจะโง่ที่สุดในสายตาของเขา นี่ขนาดต่อหน้าเรานะคะนี่ขนาดกับเราก็ยังกล้าพูดคำนี้ออกมาแล้วกับคนอื่นน่ะคงจะไปหัวเราะกันลั่นเลยนะคะ ก็จงจำไว้นะคะคำพูดของคนน่ะมันเป็นนายตัวเองนะคะคุณจะตั้งใจ พี่ภาก็จะรู้ว่าเขาก็ต้องพูดออกมาว่าเขาไม่ได้ตั้งใจพูดในแง่นี้ แต่พี่ภาจะเชื่อหรือไม่อันนี้มันมันมันแล้วแต่พี่ภานะคะแต่ถามว่าพี่ภาเสียใจไหมเสียใจสิคะเสียใจมากด้วย นะคะ การที่พี่ภาจะช่วยใครทั้งคนน่ะ สักคนหนึ่งอ่ะ พี่ภารู้ตัวเองไม่เคยไม่เคยจะจะโง่นะคะ คำพูดคำพูด ของเขาเล็กๆน้อยๆน่ะมันมันได้ยินมาหลายครั้งแล้วมันกระทบหูกระทบส่วนประสาทพี่ภาหลายครั้งแล้วแต่ครั้งนี้คือ ถ้าเราไม่พูดให้เขารู้ว่าเรารู้นะว่าเธอหมายความว่าอะไร พี่ภาก็คงจะเป็นควายไปอีกนานนะคะเพื่อนๆ พี่ภาก็อยากจะให้บทเรียนนี้ กับเพื่อนๆทุกคนนะคะว่าการที่รักใครชอบใคร จะช่วยใครนะคะ ไม่ใช่เป็นการความโง่ไม่ใช่ทำด้วยความโง่ ไม่ใช่ทำด้วย ไร้สติ นะคะ กลับไปคิดเอาเองว่าใคร ใครใจแคบกว่าใคร นะคะขนาด ทำดีขนาดนี้นะคะยังโดน ค้อนแคะค้อนขอด พี่ภาก็ไม่ทราบจริงๆว่า จะให้พี่ภาคิดไปในแง่ไหน พี่ภาแกล้งทำไม่รู้ มาหลายครั้งหลายคราวเลยนะคะคำพูดนี้ คำพูดแบบนี้แต่มันยังไม่ไม่ถึงขั้นนี้ ได้ยินคำพูดค่อนขอดอย่างนี้มานาน เหมือนเราอ่ะไม่มีสมองสมองของเราอ่ะ ไม่ไม่ไม่รู้จักเจ็บ คือจะพูดอะไรใส่มาให้เราก็ได้เรารับได้ทั้งหมด นะคะ พี่ภาน่ะถึงบอกว่าเรื่องร้ายๆน่ะมันไม่จำเป็นจะเฉพาะจะเจอที่ ที่ที่ประเทศบ้านเกิดของเราหรือว่า จะมาเจอที่ต่างแดนนะคะพี่ภาเจอมาทั้งหมดนะคะเพื่อนๆแต่เราเน่ะต้องเข้มแข็งแล้วก็เอาทุกคำพูดมาเป็นบทเรียน พี่ภาน่ะเหมือนกับเป็นคนใจดีสำหรับคนบางคนมากๆเลยนะคะ เมื่อเราใจดีกับเขาเมื่อเราให้กับเขาเนี่ยเขาคิดแต่ถ้าเขาไปตีความหมายว่าเราเป็นคนโง่ นะคะหลอกง่าย อันนี้ก็เรื่องของเขานะคะบาปกรรมมันไปตกอยู่กับเขาไม่ใช่ตกอยู่กับเรา ธุระไม่ใช่ของเราเลยนะคะพี่ภาก็จะพูดให้ฟังนี้ เมื่อพูดแล้วไปคิดแล้วก็ไม่ต้องมาขอโทษ คือ คือเจ็บแล้ว มันจำไปถึงในหัวใจเลยล่ะค่ะ หลายครั้งนะคะที่พี่ภา เอ่อต้องเวลาได้ยินคำพูดอะไรหรือว่า อะไรที่มันแสลงหูพี่ภาน่ะพี่ภาต้องอดทนอดกลั้น เข้มแข็ง อดทน เหมือนกับเลยกลายเป็นคนเหมือนกับคิดว่าพี่ภาน่ะกลัวคน ยอมคน นะคะ ใครอยากจะดีกับพี่ภาก็ได้ใครอยากจะจะใช้คำพูดอะไรกับพี่ภาก็ได้ นะคะพี่ภาก็เลยอยากจะพูด พูดตรงนี้นะคะเพื่อไม่เป็นการทะเลาะ มาฟังแล้วก็เอาไปคิด แล้วก็ปรับปรุงตัวเอง ถ้าปรับปรุงตัวเองไม่ได้พี่ภานี่แหละค่ะจะคุณจะเดินออกจาก จากพวกคุณ เพราะพี่ภาน่ะ ไม่ชอบทะเลาะ แต่พี่ภาไม่ชอบเจอปัญหา นะคะ พี่ภาขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ ผ้าม่านมันไม่ได้แขวนค่ะเห็นแล้วก็ มัน นะคะ พี่ภาทนได้นะคะบางครั้งอะทนได้นะคะเพื่อนๆ ทน เรื่องเล็กๆน้อยๆน่ะทนได้นะคะ แต่ถ้ามัน มันบ่อยๆบางทีคนพูดน่ะไม่ได้คิดไกลขนาดนี้นะคะแต่คนฟังพี่ภาจะพูดให้ฟัง นะคะเพื่อนๆคนฟังอ่ะ ฟังแล้วมัน มันทิ่มหัวใจคนฟังนะคะทุกคน ทำนองในการพูดที่ที่จะให้พี่ภาตีความหมายน่ะ เหมือนเราโง่เราไม่ทันคน อะไรทำนองนี้นะคะ ก็ไม่ทราบว่าพี่ภา ในเมื่อพี่ภาทำความดีแล้ว พี่ภาจะต้องมาทนกับคำพูดอีก แล้วพี่ภาจะทนไปทำไม นะคะ อันนี้ไม่ใช่เป็นการปลดปล่อยอารมณ์นะทุกคน ไม่ใช่เป็นการปลดปล่อยอารมณ์ ทะนี่แหละค่ะมันเป็นชีวิตจริงของพี่ภาที่เจอมา เจอเจอมาเจอเจอมาหลายครั้งหลายคราว มันคงจะแก้ไม่ได้จริงๆนะคะ สังคมสังคมของเรานะคะมันบางทีมันบังคับให้เราต้องยืน ยืนยืนอ่าแล้วพึ่งตัวเอง แล้วพึ่งตัวเอง แล้วแม้แต่การจะไปช่วยใครสักคนหนึ่งน่ะ ระวังนะคะจะกลายเป็นความโง่ขึ้นมา เขาไม่ได้คิดว่าเออ เรา เขาไม่ได้คิดว่าเราทำความดีหรือว่า เขาไม่ได้คิดว่าเราดี เขาคิดว่าเราโง่ พี่ภาขอฝากไว้ด้วยนะคะทุกคน นะคะพี่ภามาอยู่ จะเล่าถึงก็พี่ภาย้ายมาอยู่ถึง เล่าต่อนะคะพี่ภา ย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้นะคะพี่ภาซื้อบ้านหลังนี้ ด้วยเงินเงินสด จาก จากของบ้านของตัวเองที่ขายแล้วก็มารวมกันกับที่ บ้านแม่สามีนะคะเพื่อนๆ เพื่อจะให้ สถานที่มันกว้างเพราะแม่แฟนพี่ภา แกแกช่วยตัวเองไม่ได้แล้วแล้วแกน่ะจะจะเหมือนเด็กๆอ่าตอนนั้นน้องนิกกี้ลูกสาวคนเล็กของพี่ภานะคะก็แค่อายุ แค่ แค่สามสี่ปีนะคะเพื่อนๆ แล้วแกก็จะทะเลาะกันเหมือนเด็กๆเลยนะคะ <laughs> บางทีก็เกาเกาลูกสาวพี่ภานะคะเกาจนจนแขนเขินเนี่ย เป็นรอยหมดเลยนะเราต้องคอยระวังนะคะแม่แฟนพี่ภาพี่ภาก็ต้องจับตัดเล็บตัดอะไรคือไม่ให้แก คือแกจำไม่ค่อยได้บางทีแกจำได้แกก็ นะคะแล้วแกก็จะชอบพูดไปชอบไปยืนตรงหน้าต่างนะคะ อ่ามีวันหนึ่งพี่ภานั่งพี่ภาคุยโทรศัพท์อยู่กับน้องสาวนะคะ แกก็เดินเข้ามา คุยเป็นภาษาไทยกันนี่นะคะแกก็เอาไม้เท้าแกน่ะมามาชี้ มาชี้พอพี่ภาหันมาก็เกือบทิ่มลูกตาพี่ภานะคะ บอกว่าแกอย่ามาพูดถึงฉันอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแกคือ เป็นอะไรที่อึดอัดมากเลยนะคะบางทีพี่ภาก็โอ้โหทำไมเราต้อง เวลาแกอยู่เวลาแกดีๆนะเราก็ เราก็อยู่แบบอ่อนน้อมถ่อมตัวนะคะกับกับคุณแม่สามีนะคะ เอ่ออ่อนน้อมมากเลยนะคะเล็บพี่ภาก็ทำให้ทาเล็บ อ่ามานิเคียอะไรอย่างเงี้ยตัดเล็บเท้าเล็บมือ นะคะน้องสาวแกมา น้องสาวแกมาหาแกทุกวันจันทร์นะคะแกก็จะบอกแกก็จะบอกเลย ไปยกเครื่องมือเธอมาทำเล็บให้อันที่นั่นอันที่นี้พี่ภาก็ทำให้นะคะเพื่ออะไร เพื่อจะให้เขารักเราเพื่อเพราะเราเป็นเด็กนะคะ เรามาอยู่ต่างบ้าน เรามาอยู่ต่างเมือง พี่ภาไม่เคยเล่า ถึงความทุกข์ความทรมานของพี่ภาให้ให้แม่พี่ภาทราบเลยนะคะ ญาติพี่น้องพี่ภาไม่มีใครทราบสักคนเลยเลยนะคะ เพื่อนๆว่าพี่ภามาเจออะไรนะคะพี่ภา กลัวเขาจะเป็นห่วง เป็นห่วงแล้วมันไกลกันด้วยนะคะเขาช่วยอะไรเราไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาความดีเข้าสู้ นะคะ ผิดถูกขอโทษ I'm sorry mom I'm sorry ตลอดเลยนะคะเพื่อนๆ พี่ภาจะเลยเลยเพื่อนๆจะจะเห็นว่าพี่ภาน่ะจะขอบคุณเก่งมากนะคะ จะขอบคุณเก่งมากแล้วก็จะจะขอโทษเก่งมากนะคะ เอ่อคือพี่ภาฝึกตัวเองมาให้เป็นคน อ่อนน้อมถ่อมตัวนะคะ พอมาซื้อบ้านหลังนี้ปุ๊บนะคะ ยังไม่จบนะคะพี่ภาจะเล่าให้ฟัง น้องน้องสาวของปู่พี่ภานี่นะคะของพ่อ น้องสาวของพ่อของคุณพ่อของสามีพี่ภานี่นะคะเขาก็มาเลยนะคะ ซื้อบ้านหลังใหญ่หลังโต อีกหน่อยก็ปล่อยเลอะเทอะเปื้อนเปื้อน ทีนี้พี่ภาก็ หันไปมองคุณสามีแล้วนะคะคุณสามีก็ นั่งเหมือนกับแกไม่ฟังนะคะแกก็นั่งฟังแกก็นั่งเหมือนกับแกไม่ฟังอ่ะคือแกไม่มอง นี่นั่งคุยกันบนโต๊ะกับข้าวนะคะ แกบอกว่าต้องดูแล ต้องดูแลต้องโน่นต้องนี่นะคะพอแกพูดจบแกก็นั่งทานอาหารไปด้วยนะแล้ว คุณสามีพี่ภาแกก็ พอแกพูดจบปุ๊บแกก็ปล่อยให้คุณน้าเนี่ยก็ทำเป็นสอนนะคะสอน คือ สอนตัวพี่ภาโดยตรงนี่ค่ะพี่ภาก็บอกเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วนะคะทั้งที่เขามาเยี่ยมนะคะ ทีนี้แฟนพี่ภาก็ขึ้นเลยนะคะ ขึ้นเลยนะ บ้านนี้ ไม่ว่าภาจะทำอะไร เป็นติดของภา ถ้าบ้านจะรก ถ้าบ้านจะดี ก็เป็นสิทธิ์ของเขา เพราะว่าเขามีชื่อในบ้านหลังนี้ คนที่ต้องเกรงใจ ก็คือ อาอาเขาก็พูดอย่างนี้นะ คุณมาบ้านฉัน แล้วคุณมาว่าภรรยาของฉัน คุณคิดว่าคุณทำถูกแล้วเหรอโอ้โหเพื่อนจ๋า วันนั้นกับข้าวก่อยอีกตามเคยนะคะกำลังซัดกับข้าวตุ้ยตุ้ยอยู่นะคะ แล้วเขาเอาเพื่อนเข้ามาด้วยนะคะเพื่อนเขาก็ ก็นั่งอยู่ข้างๆกันแล้วก็แม่แม่สามีแล้วก็สามีแล้วก็พี่ภาแล้วก็ลูกๆทุกคนวางช้อนหมดเลยค่ะวางช้อน ลูกๆพี่ภานะคะ Mom can I finish นะคะขอ พอเลยนะคะ พอพี่พาพยักหน้าก็ไปออกไปออกเด็กๆก็ออกไปหมดนะคะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนเขาก็นั่งพากันวางช้อนนะคะ ไม่มีใครกล้าแตะเลยนะคะ ก็เลยคุยกันนะคะ เพื่อนคะเขาหันมาขอโทษพี่พา เป็นครั้งแรก ในช่วงที่ว่า ยี่สิบ กว่าปีที่พี่พามาเป็นสะใภ้บ้านนี้นะคะ เขาหันมาขอโทษพี่พา แล้วก็ เป็นครั้งแรก ที่พี่พาหลั่งน้ำตาให้กับสามีด้วยความดีใจ ที่แกยืน ยืนปกป้องพี่พาจริงแล้วแกก็พูดไปเยอะเลยนะคะ แกก็พูดถึงว่าเมียฉันน่ะต้องมาอดทนขนาดไหนต้องมาให้พวกเธอน่ะ เธอรู้ไหมกี่ครั้งที่เขาต้องลุกขึ้นมาขอโทษพวกเธอ ในสิ่งที่เขาไม่ได้ทำในสิ่งที่เขาจะถูกจะผิดเขาขอโทษอย่างเดียวเพื่อความสงบ เพื่อให้ครอบครัวเราอยู่ด้วยกันต่อไปได้ ทำไมพวกเธอถึงแบ่งชั้นวรรณะทำไมพวกเธอถึงไม่เคยให้เกียรติเมียฉันเลย ทั้งที่พวกเธอมาที่บ้านน่ะ มีครั้งไหนที่เธอมาแล้วท้องไม่อิ่มกลับไป แกก็ว่าอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆขาพี่พาดีใจมากเลยนะคะ ที่ คือแฟนพี่พาเนี่ยแกเป็นเหมือนพี่พาก็มองว่าแกไม่ปกป้องพี่พานะคะ คือแกเป็นคนเฉยไง แล้วมี ครั้งนี้นะคะ คือแบบมันเป็นครั้งที่แตกสลายเลยละค่ะ เหมือนกับเขาข่มเรามานาน จนเขาไม่รู้สึกว่าเขาจะพูดยังไงก็ได้ นะคะ เมื่อก่อนตอนแต่งงานกันใหม่ๆพี่พาไปบ้านเขาเหมือนกัน เราไปนั่ง นั่งทานบ้านเขา มันแบบ ถ้าเป็นภาษาถ้าเป็นภาษา เอ่อ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะเขาจะเรียก stupid joke นะคะเขาจะใช้คำแบบ หยอกพูดหยอกเรานะคะ เป็นคำพูดหยอกที่ไม่น่ารักเลยนะคะ เรื่อยๆเราก็ไม่รู้จะร้องไห้หรือหัวเราะดี เราก็ต้องพยายามยิ้มแย่ๆแล้วก็ ถ้าหลบได้ก็หลบอย่างนี้นะคะ จะพูดถึงผู้หญิงบ้านเรา นะคะ ยิ่งเป็นญาติทาง ทางสามีของนางนะคะ จะพูดถึงว่าเขาไปเที่ยวนะคะ ก็ ไปเที่ยวแถวพัทยาไปอะไรเขาก็จะไปพูดถึง ทำนองนู้นทำนองนี้นะคะ แล้วก็จะไปพูดถึง ทีนี้ พี่พาก็จะทนมาตลอดเลยนะคะ จะทนมาตลอดกับคำพูดเพื่อนๆของเขาที่ ที่จะพูดไม่ค่อยเหมือนเหมือนพูดถากถางผู้หญิงไทยเอางี้ดีกว่า นะคะ แต่ก็ก็ไม่เยอะ นะคะ แล้วแล้วมามีวันที่มาบ้านพี่พาน่ะอยากจะมาออกว่าเฮ้ย I am the boss นะ ฉันเหนือกว่าเธอนะ ถึงเธอจะมีบ้านใหญ่กว่าบ้านฉันแล้วตอนนี้ มันเป็นอย่างนี้จริง ๆนะคะ คือบ้านพี่พาที่พี่พามาซื้อเนี่ย มันจะหลังใหญ่ กว่าของเขา พี่ภามั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่านี่คือความอิจฉา ความอิจฉาที่ว่าเรามีเหนือกว่าเขา เขารับไม่ได้ อันนี้นะคะ เพื่อนๆพี่ภาที่พี่ภาพูดถึง ความอิจฉาริษยานะมันไม่ได้มีที่เมืองไทยนะคะ อยู่ที่ไหนก็เจอเจอได้นะคะ ทุกคน เอ่อแล้วชีวิตของการต่อสู้ของพี่ภาน่ะไม่ใช่เฉพาะต่อสู้กับญาติพี่น้อง หรือว่าของตัวเองญาติญาติพี่น้องของสามีก็ไม่เบาไปกว่ากันนะคะ คนดีก็มี คนไม่ดีก็มีนะคะ ทุกคนมันจะมีเหมือนกันหมด ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน เราจะพบเจอกับคนพวกนี้ ดีมากเกินไปก็ไม่ได้นะคะ อ่อนมากเกินไปก็ไม่ได้ เราอ่อนเกินไปเขาก็ดูถูกเรานะคะ ในคำพูดของเขาจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ เขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจดูถูกว่าพี่ภาน่ะโง่ หรือว่าดูถูกว่าพี่ภาน่ะรู้ไม่ทัน อันนั้นมันไม่สำคัญนะคะ มันสำคัญที่ว่ามันเข้าหูเราเราคิดยังไงนะคะ อันนี้พี่ภาก็จะบอกถึงความรู้สึกของพี่ภานะคะ พี่ภาก็บอกให้รู้ว่า คือพี่ภาไม่อยากทะเลาะ พี่ภาไม่อยากทะเลาะ แล้วพี่ภาใช้เวลา คิดคิดก่อนที่พี่ภาจะกลั่นกรองออกมาคำนี้ ขอให้ฟังดูแล้ว ขอให้คนที่พูดกับพี่ภาคำนี้ ไปคิดสมัยนะคะ ว่าคนอย่างพี่ภา พวกเธออาจจะคิดว่าพี่ภาโง่ที่พี่ภาชอบช่วยเหลือคนนะคะ นั่นมันคือสันดานของพี่ภานะคะ ที่ชอบ เพราะว่าตัวเองเคยลำบากมาก่อน พี่ภาก็เลยช่วยชอบช่วยคนที่ลำบาก ไม่ใช่ความโง่ของพี่ภา ขอให้จำใส่ใจไว้ด้วยนะคะ ทุกคนคลิปนี้อาจจะเครียดสำหรับพี่ภานิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเรื่องมันเพิ่งเกิดมานะคะ มันเรื่องเพิ่งเกิดมาเช้านี้เองนะคะพี่ภาคนที่พูดเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจ แต่ในความรู้สึกของพี่ภามันเสียใจไปแล้วค่ะ พี่ภาก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ เวลาจะพูดอะไร เวลาจะคิดอะไรขอให้พูดแล้วก็พยายามคิดก่อนพูดนะคะ แล้วเราจะได้ไม่ทำให้คนอื่นเจ็บนะคะ ทุกคน แล้วก็คนที่คนที่เขาอยากจะช่วยใครเขาจะได้ไม่เสียความรู้สึกนะคะ คลิปนี้พี่ภาขอจบไว้ก่อนนะคะ ถ้าเครียดไปนิดนึงก็ขอโทษด้วยนะคะ แล้วเราพบกันคลิปหน้านะคะเอ่อก็จะลงเป็นชีวิตพี่ภาไปแล้วกันนะคะ อันนี้ก็ถึงจะเป็นประสบการณ์ใหม่ประสบการณ์ใหม่หรือเก่าพี่ภาก็เอ่อทั้งใหม่ทั้งเก่าเอามารวมกันนะคะ ทุกคนเอ่อขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้พี่ภานะคะ เข้ามากดไลค์กดติดตามให้พี่ภานะคะ รักทุกคนนะคะเอ่อถ้าสิ่งใดที่พี่ภาพูดไปนะคะที่ทำให้ใครไม่สบายใจก็ขอโทษด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ